อยู่ข้างในนั่น
น้ำดอกไม้
โอ้
ว่านแก
วันนี้เอามา น้ำดอกไม้ก็เต็มอยู่เฮือนอันเก็บไว้ให้ยาย
ถ้าเก็บฝากที่เล็กก็เก็บไปโลดเถอะว่า
เอออันพวกแลดพวกยังเอาไปฝากพวกพี่เล็ก
ไปฝากเพื่อนน่ะ
ฝากฝากคนงานฝากสร้างเพิ่นเด้สร้างเพิ่นกินอยู่ตัว
กินสม เอาบ่ม่วงสม
เออ เดี๋ยวผมแล่นออกไปให้เพิ่นข้าวเดียว อันนี้ก็ คุยกับต่อยอยู่
งานกินเนาะ
ดกอยู่เด้ปีนี้ว่าบ่ปานใดก็ดกอยู่เด้
มันสิว่าจับ
รอบแรกอะโอ้ยเป็นดอกร่วงดำไปหมดเลย
เนาะ
บ่ได้หน่วย
เห็นบ่ที่ว่าดอกบักม่วงป่าที่อยู่เส้นสุรินทร์นั่นไหม
จ้าเออ
ที่คนไปถ่ายคักๆนะ
นั่นแหละ
อู้แต่ว่าบักม่วงป่าปีนี้ติดลูกหลาย คนอันนี้หลาย ครับนี่ฮะ บ้านเฮาบ่มีหยังหลายของฝากครับ มีหยังก็ฝากกันได้ฮะ
ที่หลังรถอะ
อันนั้นเอามาแต่หลังบ้านแหมหมองโล่งรถแหม
อ๋อ
หมองโล่งรถหลังบ้านน่ะ
ออกหลายปะ
อู้เต็มเลย เพราะว่าผมเอาน้ำฉีดเด้ ผมเอาน้ำประปาฉีดล่อมันบ่ให้ดอกมันน่ะนี่นะ
นี่คันกรุงเทพเขาขายอย่างไรเอาเนี่ยเอา
เขาโล
ขายเป็นโลบ่
โลละร้อยเท่าไหร่วะ
นี่นะ
ครับ ประมาณสี่ลูก สามสี่ลูก ถ้าหน่วยใหญ่ก็ถ้าหน่วยรุ่นนี้ก็ประมาณสามลูก
นี่
ครับถ้า
สามลูกนะ
นี่จังซี่สามลูกเออถ้า
สามลูก
เด้หลานน้อยเด้
เพิ่นไปเรียนชัยภูมิอุ้ย โตแล้ว3 ขวบแล้ว
เออ เข้าโรงเรียนแล้ว
แต่เว้าบ่เก่งเด้ครับเว้าบ่เก่ง
บ่เก่งคือตาติ
นี่ถ้าเราเอาไปปล่อยงอมให้มันสุกกินอร่อยไหม
หำหามโคตรอร่อยเลย เขียวเสวยอ่ะ ต้องหำหามเก็บกินโคตรอร่อย ถ้ากินดิบมันยึงไหม ผมไหม ตัวผมเด้ เออ
มะม่วงนี่มันแป้งเยอะดิ
เออ มันยึงไหม ถ้ากินดิบไหมผมไหม
แป้งเยอะ
ตดเลยล่ะ <laughs> ได้หลายเด้อวันนี้คุยต่อยบักหลายเลยครับ ตอนนี้ก็ FC บ่ต้องถามเด้อว่าเป็นหยังผมคือบ่ได้มาโทหนึ่งจักเทื่อ <laughs> เบิ่งสภาพบ้านอยู่โทหนึ่งนะครับ
ไม่มีรถ
ก็บ่มีรถดำจักคันเห็นบ่บ่มีรถดำเลย อยู่โรงรถก็มีแค่สมบัติยาจอดอยู่หั่น
แม่น
ครับโดนๆก็มีงานพ่อได้ให้ทีมงานไปแล่นก็สิมีจานชายครับนนท์ไปแล่นครับ
นั่นแหละ
คันสิให้ทีมงานมาจอดแซ่กันอยู่คือสมัยตะกี้นี่พอดีกินข้าวลิง
บ่ได้วิ่งดินเลยปีนี้นะ
เออ นี่ครับ ฟังจากปากเสี่ยตินเลย เอา
ไม่ได้
<laughs> ราคาบ่ได้เลย
บ่แม่นรถมันอยู่พุ่นแล้วเนาะ
กันรถ
104นะ
โอ้เออ
อยู่ในนั้น
เอาง่ายๆว่าเหตุผลหลัก ๆ เลยคือรถตอนนี้คือรถมันเข้าโครงการ
รถมันอยู่ในนั้นแล้วก็
เออ
ตอนนั้นมันอยู่สองคันเนาะ
แมน
มันอยู่ทั้งสองคันเลยก็ไม่มีรถทำงาน
บาดนี้สมไล่ก็ไปเฮ็ดงานหลวงเนาะ
สมไล่เมื่อกี้ก็จอดอยู่
เจ้
แต่ว่าคันเอาออกตากดินอ่ะ บ่คุ้ม
มันคันมัน200เนาะ
ครับมันบ่คุ้ม
มันบ่ประหยัด
รถแล่นสี่หาคันอย่างเงี้ย
มันบ่ทันคันเป็นรถ
มันบ่คุ้มน้ำมัน
ดำเฮาอยู่นำกันหลายๆคันมันก็แล่นได้มันก็พอได้การได้งานเนาะ
โอ้มันนั่นยาอยู่พี่ปีเนี้ย
แล้วไอ้ฟ้าใสอยู่ไสก็ อยู่สุรินทร์บ่
ฟ้าใสอยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์
ครับ
ฟ้าใสอยู่บุรีรัมย์ครับเสี่ยเพิ่นเอาไปให้ คนขับ
คนขับ
อีกผู้หนึงจัดการ เข้าเจ้าถือว่าซ้ำเซาเนาะ ซ้ำเซา
พวกเราก็หางานทำ
เอาง่ายๆว่า รถเฮาแต่งานเข้าเจ้านะ
ครับ
เสี่ยเพิ่นก็ได้ค่าเที่ยวอย่างเดียว คิดค่าเที่ยว
ผมมีแต่
ค่าคนขับเฮาได้จ้างบ่
จ้างเนาะ
เตี้ย
ครับ
นึกว่าเขาเจ้ากินอันนี้เอา
จ้าง
โอ้เฮาจ้าง
รถดำคือว่าผม
เฮาปล่อยรถไว้เขาจัดการเลย
ปล่อยรถให้เขาเลยจัดการเลยเขามีหางานเอง
เออ
ทำเวลาได้เงินเขาก็ถ้าเอาแต่เงินนะ
กับน้ำมันมันบ่ของเฮา
น้ำมันบางทีก็บ่ได้ไปส่งดอก
โอ้เขาจัดการเอง ก็ถือว่าลอยลำไปอีกหนึ่งขั้น ที่พ่อได้เศร้าน้ำก็มีแต่สมไล่กันว่าเดี๋ยวนี้
ต้นไม้ก็อยู่สายหกนี่แหละ
เออ พ่อได้ ผู้ใดเป็นคนขับให้
เจม
โอ้เจมไปครับสมไล่เตะ
แมน ต้มลายอยู่นี่
ครับ
ต้มลายก็ได้อยู่ได้ทับอยู่ อยู่ตรงนั้นก็ได้3 เดือน สายเก่านี่มาอยู่สายหก
สมไล่อาศัยว่าได้เฮ็ดงานน้ำนายเนี่ยครับ ไปอาศัยงานน้ำนายเอา ก็นี่แหละครับฟังจากปากเฒ่าแก่แล้วเด้อบานผู้ใดอยากฮู้บานนี้ถามผมดูหลายผมก็จนข้านตอบแล้ว
ก็ได้อยู่เดือนละ2-3 แสน
พ่อเฮา
นั่นแหละ
ได้เงินที่เฮาซื้อรถมาเนาะ แมคโครก็ จากรถ
แต่สำหรับผมผมว่าสบายนะ
สบาย
ผมมาสบายเลย
สบายเลยแหละ
ไม่ต้องวิ่งหางานไม่ต้อง
หนึ่ งเอาง่ายๆว่าที่สบายแบบร้อยล่ำเนื้อๆเลยคือจันชู
เออ
คือจันชูนี่จันชูบ่ต้องคิดว่าเสียบ่ต้องคิดหนักใจว่าสิหางานใส่ให้จันชูเฮ็ด
เออ
บ่ต้องคิดว่าโอ้เดือนนี้ต้องจ่ายค่าแรงจันชูเท่านั้นเท่านี้คือตัวนั้น เอาง่ายๆว่าเหลือถึงเฮาแน่นอน 100%
ครับ
บ่ต้องคิดยากเลย
เหลือ โอ้จานจูสบายแล้วอยู่นู่น
บัดนี้ บ่ต้องมายากนำเงิน YouTube บ่ต้องมายากนำเงินเดือนครูเอแล้ว <laughs> จันชูนี่
เสร็จงวดรถเลยแหละ
เออ
นั่นนะ
เสร็จเลยใกล้ที่ได้รถฟรีแล้วเนาะ ตั้งแต่ไอ้ ป้าเชิญยังได้รถฟรีเนาะ ไปอยู่พุ่น มาผัวกับเมียเพิ่นโอ้ย้อนอยาก ให้ฝากครับอ้าวขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ไปป่าเก็บไป
ครูเอ ขอบคุณเสี่ยตินครับขอบคุณแม่ใหญ่
อันนี้ใส่ไปตะกร้าเลย
นะครับ
โดนแดดโดนฝนว่ะ
บ่คึมตลอด หมอปลายไทยแม่นขนาดยังวะสงกรานต์ฝนนี่ ไหนหนูเอาอะไรใส่มั่ง โอ้ย อิง โอ้ เตรียมพร้อมแล้วอิงนี่ <laughs> คนแฮงแหล่อยู่แล้ว แฮงแหล่ตื่มบาดนี้ คนบ่ขาวนำหมู่
อันนี้มะม่วงมาจากไหน
จากสวนที่บ้าน
ที่ไหน อุบล
อุบล
ได้ดูมะม่วงอุบลกับบุรีรัมย์มันเหมือนกันไหม
เหมือนแหละ แต่มันลูกยาวเนาะ ปกติเขียวเสวยเพิ่นจะกลมๆหน่อย
ครับ แม่นครับ อ้วนๆขึ้นมาจักหน่อย
อ้วนตรงนี้ แล้วตูดแหลมๆ
ปีนี้ก็
ปีนี้ยาวอ่ะ
ครับ แต่ก็หน่วยก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้
จ้ะ
อันนี้ของผมปีแรก ปีแรก อันนี้ นี่ลักษณะเขียวเสวยต้องทรงนี่
มันต้องอ้วนๆ
เออ กำลังต้มข้าวต้มเป็นไงวะ
อันนี้อะไร ม่วงอะไรนี่
ม่วงแรด ครับ
แรด
ครับ เป็นไงก็เอาไป อ่ะ ขึ้นรถ เดี๋ยวไปฝากพี่เละ ฝากพี่ละนำครับ แต่ว่าพี่ละนี่น่าจะเอาไว้นำพี่เละ ให้
มาเอาดอก
บ่
มันไป คนจะเอาเขียว
โอ้ คนซื้อกรุงเทพฯก็หมดหลายบาทด้วยนี่
อยู่นี่
หลายบาทอยู่แล้ว
บ่ต่ำกว่า 700
นี่นะ
ครับ เอาอีหลีบ่ต่ำกว่า 700 ครับ
เป็นราคาเนาะทุกอย่างเนาะ
ครับ
นั่นเอื้องอ่ะ ฝากไปให้
โอ้ ใส่ถัง
ฝากไปให้ลูกลุง
โอ้ เอาไปไว้นำพี่เละแม่นบ่
จ้า ไว้นำพี่เละ
เออ ผมบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น เดี๋ยวจังสิให้แม่ใหญ่บอกเอาว่าเพิ่นชื่อหยัง ต้องบรรจุน้ำแข็งไว้นำ
โอ้ พี่ได้เสื้อแขนสั้นยัง
ไม่ มีแต่แขนยาวตัวนั้น
เดี๋ยวจะเอามาให้
นี่ครับ เถ้าแก่ให้เสื้อครับ เถ้าแก่ให้เสื้อ เสี่ยตินให้เสื้อ
นี่ เอาใส่ดูดิ พอดีไหม
ฮะ ใส่ซ้อนกัน
ใส่ดูสิ
ผมมีเสื้อทั้งหมด <coughs> กี่ตัวแล้ว เสื้อตัวหนึ่ง สามตัว โอ้ พอดี พอดี
โอ้ พอดีเลย โอ้
พอดี
สวยเลยพี่
สุดยอด
สวยมาก
ไหนดูข้างหลังหน่อย
มันขับสีเลยพี่เดช
ครับ
เออ
ขับสี
เพราะว่ามันส้มถึงเนี่ย เพราะว่ามีเสื้ออยู่ข้างในนำไง
บ่ติดชื่อพี่อำดอก ติดแต่ชื่อพี่เดชอุบลแหละ
นี่ครับ
เพราะว่าเอิ้นตั้งแต่แรกเนาะ เอิ้นพี่เดชเนาะ
เออ
นั่นแหละ
นี่ครับ โอ้ มีรูปซุปเปอร์เกต โอ้ แมคโครสามตัว สี่ตัวตัวนี้ โอเค ใส่ได้ครับ นึกว่าสิ
ใส่ได้ บ่ได้ เบอร์ L พอดีเลย
เบอร์ L นะครับ ส่วนมากนี่เป็นฟรีไซส์ครับ ใส่เนาะ เสี่ยตินก็สิไปเล่นน้ำครับผม
ร้อนอ้าว เหมือนฝนจะตกมา
แม่น ย่านแม่นเด็กน้อยล้านๆ ไปเล่นตากฝนอยู่ เดี๋ยวถอดไว้ก่อนพี่น้อง มันสิเก่า
เอาลงมาบ่
นี่ เบิ่งเทิงแม่ใหญ่ครูเอหาให้ว่าซั่น บักม่วงน้อย
มัน
สุกแล้ว เอาไว้แม่ใหญ่กินกับข้าวแน่ ลืมตัวละ เอาไว้แม่ใหญ่แน่
อันนั้นไม่ดีวะ
ฮะ
รถอัน
เดี๋ยวผมสิลองศึกษาให้เบิ่ง ไปเฮาบาดนี้ ออกเดินทางต่อ แม่ใหญ่ไปเด้อบัดนี้ครับ พ่อใหญ่ ครับ เสี่ย บัดนี้ครับผม
ครับผม
นี่ครับ
เดินทางปลอดภัย
เสี่ยตินก็สิไปเล่นน้ำครับ พาเด็กๆไปเล่นน้ำ เดี๋ยวมันสิค่ำ เออ
ค่ำบ่าย 2 กว่าแล้ว
ผู้ไปเล่นน้ำก็สิค่ำครับ ครูเอ
สวัสดีครับก่อน เอง
ไหน
กับป้าก่อน
ครับ สวัสดีครับ ตาต้าอยู่ไหน ไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปเล่นน้ำไม่ใช่เหรอลูก เดี๋ยวมันจะมืด ครับ สวัสดีครับ เรียนเก่งๆ ลูก ฮะ กลับกรุงเทพเลย หนูจะไปเที่ยวกรุงเทพไหม ถ้าหนูอยากไปเที่ยวทะเล หนูบอกลุงนะ รู้ไหม ถ้าหนูอยากไปเที่ยวทะเล หนูบอกลุงนะ
ไปนี่ไม่ติดเลย
ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมแล้ว
อันนี้มาจากโพธิ์ชัยไหม
มาทางไหนก็มาแต่
เส้นเข้าประโคนชัยมานี่แหละ แต่ว่าผมเลี่ยงเอา ผมมาเลี่ยงตรงไฟแดงมา เออ เลี่ยงตรงไฟ ติด อ้าวครับ ตอนนี้ก็ไปแล้ว เสี่ยตินก็จะไปเล่นน้ำทะเล โอ้ย ไปเล่นน้ำสงกรานต์ ผมก็จะเดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้ว บ่าย 2 โมงครึ่ง ก็กะว่าจะมาอยู่ที่นี่ครึ่งชั่วโมงก็ประมาณนั้นจริงๆ นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ตกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละนะ เพราะว่ามันจะค่ำก่อนครับ จะไปแวะที่นางรองอีกที่หนึ่ง แล้วก็เสี่ยตินก็จะพาเด็กๆ ไปเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวมันจะดึกนะ ก็เดินทางต่อกรุงเทพครับ ก็มีโอกาสได้มาหากันเนาะ ยังไงก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับ โอ้ น้ำคือใสแต่บัด
โอ้ น้ำเป็นสีแบบฟ้าครามเลย
สระหน้าบ้านโทหนึ่งครับ น้ำสวยมากเลย ไม่ได้ถ่ายให้เห็น
เป็นแบบ โอ้ น้ำสีมรกต
เขียวมรกตเลยครับ
เออ เขียวมรกต
เขียวมุกอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เขียวไอ้นี่ เขียวหยก เขียวหยก สีเขียวหยก เดินทางกลับแล้วครับผม เข้ากรุงเทพครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บายบายครับผม ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ มาโทหนึ่ง มาไหว้ยายด้วง มาเจอเสี่ยตินครูเออยู่บ้านพอดีนะครับ ก็ถือว่าได้พี่น้องได้เจอกันนะพี่น้องนะ บายบายครับผม